ก็ก็คือเหมือนกับถึงเวลาสักทีนะฮะกับดื้อแทก็เหาว่าส่วนก็ที่แบบแฟนรอคอยแล้วก็ตัวน้องๆเองด้วยที่แบบว่าต่อการวงส่งและเปิดช่องะครับก็รู้สึกดีใจครับก็เป็นแบบว่าถือว่าเป็นเลิกงามยามดีนะฮะของของซีรีส์เรื่องนี้นะครับที่แบบว่าโอเคแบบเป็นการเริ่มต้นและว่าเราจะลุยถ่ายทำครับผม อย่างความเข้มข้นนะคะมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าวันนีแ้แค่แบบว่าแฟนพับที่รอดูหรือมาให้กำลังใจวันนี้ก็ล้นหลาบแล้วใช่ครับก็ดีใจนะครับเพราะว่าก็ได้เช็คฟิดต่างเหมือนกันคนก็เหมือนรอคอยวันนี้มานานมากๆ,ๆเลยเหมือนกันครับแบบหลายคนก็เหมือนแบบซับซึ้งหรือว่ารู้สึกตื่นตันใจแทนน้องๆด้วยเพราะว่าทุกคนก็แบบว่าอยากจะเห็นแบก,กนะะบัทนะแบบว่าขึ้นมาเป็นแบบเป็นตัวนาของซีรีส์ แบบว่าเขาก็รู้สึกว่าเออวันนี้ก็เหมือนเป็นวันที่คอมพลีตเราก็รู้สึกอ่านฟิทแบ็กแล้วก็ดีใจตัวเราเองล้วก็เหมือนดีใจเหมือนกันที่แบบโอเคถึงเวลาของด้อเฮียแล้วที่เราจะเริ่มต้นทํามันจริงจังอย่างเงี้ยครับผมค่ะแม็กกับแม็กค่ะกลับมาแล้วค่ะเฮียอีกับคนเดียวครับผมก็ดีใจมากๆครับได้เพิ่งจบนิ่งเฮียไปใช่ไหมครับแล้วก็กำลังจะเปิดกล้องด้วเฮียแล้วก็จะได้กลับมาเป็นเฮียอีกกับน้องคนเดียวอีกรอบหนึ่งนะครับก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็รอกัน มาสัมผัสสิ่งนั้นได้ได้กาลังจะเริ่มเปิดกล้องแล้วก็ดีใจมากๆครับตื่นเต้นมากด้วยครับผมก็ทั้งนัดกับแม็กก็คือแบบรอคอยมาตลอดแบบว่าจะหลังจากที่จบจะมีอะไรนะครับว่าแบบจะมีโอกาสไหมนะแบบจะมีดื้อเฮียหรือเปล่าจนแบบมาถึงวันี้ก็มาถึงวันบุกเสือแล้วครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับแล้วก็จะฝากทุกคนติดตามพวกเราด้วยครับเพราะว่ากำลังจะเปิดกล้องต้นเดือนหน้านี้ ผรับบทเป็นเลขาอ้นนะครับซึ่งเป็นเลขาของเอีนะครับผมสวัสดีครับเจมสเจษดาจมโนนะครับผมก็ได้เล่นเป็นเจมหรือว่าน้องชายต่างแม่ของพี่คนเดียวนะครับก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของเจมนะครับผมก็ขอฝากติดตามฝากกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับผมก้องครับก้องบเญโยมันตีครับได้เล่นเป็นเพื่อนของคนเดียวครับก็ ตอนนี้นะครับถ้าอยากรู้ว่าพวกผมเล่นเป็นใครอะครับก็ฝากติดตามด้วยเกันด้วยนะครับ <laughs> <laughs> อ<ป><ผ>มเนหมเนืเช่นเคยครับเช <ผม S 2> ้นเ<ส><ส>คยจริงๆ,ๆ,ๆต้องบอกว่าเราเข้ารอกันมาตั้งแต่นิ้งเฮียเนาะแล้วก็ล่าสุดก็มีนิ้งเฮียสองคิมจิคายู่ที่บอกว่า2คนนี้ก็เป็นหนึ่งใน2คนที่ปรากฏตัวแล้วก็สร้างความต่นตาต่นใจทำให้ทุกคนอยากเห็นตามต่อ,ตอไปของเขามากน,นะครับผมครั้งนี้ก็กลับมารับบทนำครับในเรื่องของดื้อเฮียก็หาว่าโซนนะครับผมก็คาดหวังครับว่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องคที่สร้างปรากฏการณ์ในระดับสากลนะครับก็แน่นอน สำหรับอันคาทนไอชี้ก็รับรองว่าจะทำให้สมาชิกทุกคนเนี่ยแฮปปี้กับพวกเราแน่นอนเห็นความตั้งใจของผู้จัดนี้ผู้กำกับทางมันดีเวิร์กนะครับแล้วก็นักแสดงทุกคนเห็นกาแสดงอย่างนี้ก็มั่นใจได้เลยครับว่าด้วยเฮียก็หาว่าโซนที่เราจะมาจะเป็นปรากฏการณ์ระดับสากลอีกเรื่องหนึ่งแน่นอนครับผมเรื่องนี้คือจะอันคัดเยอะแค่ไหนกันเนี่ยอ๋อก็มีแผนๆไว้แล้วครับก็ต้องมีอันคัดนิดนึงครับเพราะว่าเนื้อหามันก็มันก็เข้มข้นมากกว่าเดิมนะครับ แน่นอนจริงๆที่เขาบอกไว้ไม่นิดนะก็ครับก็เข้มข้นเดินคนไม่ถูกนักแสดงแหละรีเควสบอกว่าอยากเข้มข้นครับรอคอยมาทั้งคีครับผมก็ต้องมีความเข้มข้นครับเราเราต้องเข้มข้นแล้วก็นําเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแฟนทุกคนที่เราคอยเราจะทำให ให้ดีครับอะไรที่เข้มข้อนอะไรที่อันคัดก็อาจจะไปเจอกันในไอ้ฉีี <laughs> แต่เช่นเคยนะครับอันคัดไม่ได้มีเฉพาะแต่เหลือซีนเนาะ <c oughs> เป็นเรื่องของเรื่องราวมิติความสมพันธ์ <c oughs> ต่างๆ,ๆที่จะได้เห็นครบถ้วนมากขึ้นครับก็ติดตามชม,ามาได้ย<ม>าว <ๆ S 2> ี่เขามาคืนเสียงแฟนแปดแบบมามาก ดื้อเทียก็ห่าว่าสนด้วนยนะคะก็คือเป็นซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจก,กันมากเลยนะครับก็เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นอย่างที่บอกจริงๆเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยก็เขาเรียกว่าทั้งคนเดียวเลยเฮียอีเนี่ยโตขึ้นเยอะมากๆเลยคาแรคเตอร์ค่อนข้างที่จะแบบว่าปรับจากนิ่งเฮียพอสมควรเลยจริงๆเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้ไม่ได้อยากจะเรียกว่าเป็นภาคต่อเขาเป็นเรื่องราวของ เพื่อเฮียจริงๆนะครับก็ฝากติดตามด้วยยังไงเราก็ตั้งใจทําเต็มที่มากๆแน่นอนนะครับก็ติดตามได้ในแบบในในทางช่องทางทีวีด้วยแล้วก็ทางไอซีดีด้วยนะครับช่องวันนะครับสุดเด็ก็ประมาณสิบเอ็ดใช่แล้วก็ไอซีดีเลยก็ฝากติดตามเลยนะครับ